เอา ลงไปซะก่อนลูกว่า ก่อนที่พบกับพระเอกของเฮา อันนี้แม่ทองแปนขอบอกพี่บอกน้องก่อนเด้อ อันนี้คือคาถาแม่โพสพ แล้วก็คำปักกกแหกย่ำเฮาลงให้ลงหน้าแต่โบราณโบราณเฮาปักกกแหกเนาะแต่ว่าสมัยทุกมื้อนี้เฮาวานเอาวานเฮาก็เอาไปอ่านใจคือเก่าเขาเฮาสิห่วงบักใหญ่เท่าแขน เป็นคาถาของแม่โพสพ แม่โพสพก็คือเขาเขากินอยู่เสมอนะพี่น้อง ลูกหลานก็สิบอกว่าอีหยังเป็นแม่โพสพก็สิว่า แล้วก็ค้ำปักกกแหกปักต้นหนึ่งจังไดปักต้นสองต้นสามต้นสี่อยู่ในนี่ล่ะ แม่ทองแปนที่บันทึกไว้ในสูตรสูตรขวัญเขา รับสูตรขวัญเขาพี่น้องย่ามย่ามนี่เขาสิขึ้นเล่าขึ้นเงี้ยแล้วพี่น้องเขาเอาคาถาไปอ่าน ใส่ประตูเราประตูเงี้ยเขา ให้มันได้หลายปีหน้ากินยาบกยกยาลง ให้รุ่นคือเรือสางพละเขา ใบละยี่สิบบาทเด้อลูกน้องที่ย่างไปหาดอกพนักงานเขาที่ย่างไปหาดอกพี่น้องผู้ใดสนใจกับกวักมือเอาน้ำดูกน้ำหลานเด้อ เมื่อคืนนี้บ่ได้เว้าจ่อยเพราะว่า คนกระไรคักเมื่อคืนพี่น้องก็เลยลืม เมื่อนี้ลูกหลานเฮา ถือยางไปหาพี่หาน้อง ไปบ่หอดจอดบ่ถึงกับกวักเอาเด้อแม่เด้อกวักมือเอา เอาเซินพระเอกรูปรอมาจากกรุงเทพพุ่นไหนมื้อนี้ ดารา ดาราใหญ่ได้มา พี่น้องทาเบิ่ง ว่าพระเอกผู้นี้สิเป็นไผ
ผู้สาวยกวันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปีบปีบ น้องอายุหกสิบ เจ็ดสิบก็น้องยังสวย
ทางนั้นก็บ่มี เอ้าทางนี้ก็บ่มีเอ้า คือได้ยินแต่เสียงอยู่ไส ไปแม่หมอ
มามาทางมาทางพี่
ว้า เอาคนไปซอกว่ากันคือบ่เห็นเจ้าจะไปรีอยู่แจไหน
ไปอยู่แจบุญ
เจ้ามาหยัง
ก็กระซ่อมเมืองอยู่
เจ้ามาหยังเจ้ามาหยัง
เอาของว่าเกินพระเอกว่าเขาก็มาตัวด้วยไง
ข้อยก็เสิร์ชพระเอกคงบ่ได้เสิร์ชเจ้าเนาะ
ว่าพระเอกนี่นี่
โอ้ยพระเอกเจ้าได้สิแต่งตัวแบบนี้ดอก
แล้วพระเอกนี่โตเป็นเป็นนี่บนนั้นได้ตายนี่นี่
โอ้ยไล่เอาบ่อยว่ามันเขาแก่เอาลงเนาะ
ประมาทก็อีก
บ่ได้ประวัติท่ากระท่าโพดแป้งกันก็ได้
โอ้ย
ท่ามายังก็ได้กันดอก
ถ้าตัวเนาะเดี๋ยวไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเป็นยังไง แป้งว่าเขาไผ่ออกไผ่ดอกนอกแม่นอก
เออ
ผู้ใดท่าหลายผู้นั้นงามหลายแป้ง
เออ
ผู้ใดท่าน้อยผู้นั้นงามน้อย
เออ
ผู้ใดบ่ท่านได้ท่ากันบ่ท่านได้งามทั้งเวทีนี่
โอ้
จังใดก็ก็งามก็ผู้บางคนก็แล้วกันแล้วมื้อนี้
ไอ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  ถ้าน้อยงามน้อย
ถ้าหน่อยงามน้อย
ถ้าหลายงามหลาย
ถ้าหลายงามหลาย
เอาจังสี่อาย
เอาจังไดพอ
ให้ผมท่าน้ำเน
อุ้ยพุ่นตุ๊กตาหมากคุณแม่บ่อึดอยู่รถตู้ก็มีตุ๊กกระไดป่องจะแต่งค่ายอ่อทั้งนั้น
อยู่หัน
ของพี่เนาะ
อยู่หันท่าแล้วมันบ่งาม มันงามอยู่นี่
งามอยู่ไส
งามอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยให้เป็นพระเอกตักมือเนี่ยทอเอาสิยานกันลื่นแล้วเท่านี้
บ่ได้ย่านอายลืนว่าอายท่าแป้งขึ้นมาผู้สาวกรีดผมขึ้นมาผู้สาวบ่กรีดเป็นน้ำผมบ่ท่าแป้งนี่บ่ว่า
มันโศกไผมันมันพลาไผพลามันยังว่า
โอ้ยคือท่าคือท่ามาเพื่อผมบอกขออนุญาตให้ท่าน้ำเนี้ย
ม่วนมึง โอ้ยเอาเอาอีไว้เพิ่น เอาเอาเอาอีไว้เพิ่น เอาเจ้าคนนี้
เป็นได้
บดระบด บดระบดน้องความงามข่อยบาน
คอยท่าแป้งแล้วแม่เทบอก
ใส่เบิ้งให้เบิ้งเนี่ย โอ้
เป็นยัง
ย ถ้าไว้แหลกก็งามพ่อแหลกหน่อยแน่นอน
หัวควรกันอย่าง
อีหยังมันจะงามทอพระเอกเขาเนาะ
เอา
เบิ้งถามนี่แม่คนบาดนั่งอยู่เก้าอี้ทั้งนานี่
ใส่
ถามแม่คักๆซะก่อนแม่จะว่าข่อยงามบ่แล้ว เออนั่น
นะ คือตาเธอ
เห็นบ่ จะเป็นมือเจ้าตาถึงเนาะ
อุ้ย
โอ้ยสาธุเด้อแม่เด้อสาธุคันนี้แม่ว่าหมอแค่นี่งามกว่าหมอลำบูซ้าย
เออ
ให้แม่ข่อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บแซ่บ
เออ เออ
ถือเลขดูดูด้วยแม่เด้อ
อ๋อ
ขันผู้ใดปรบมือน้ำน้ำไงถือสูงวดสูงวดสุวิกสุวิกเลยสาธุขอเสียงปรบมือแน่วันนี้
เป็นน้ำแป้งอีนี้ตัวนี้
สาธุให้ถืออีดีนะเด้อที่ว่าได้เจ้าอินอินพ่อมก็ได้ให้พ่อแม่ถือเลขอีนี้เพิ่นนี่ก็จะถือน้ำเพิ่นอยู่นี่ <laughs> ยังถืออยู่เงินได้สุมือ ได้สุมือสุมือยังจะถืออีกอยู่ สาธุเด้อให้แม่เฮาอยู่ดีมีแห้งเด้อถือเลขอีดีเด้อแม่เด้อแม่เด้อ ยังบ่ถือให้ถือสามตัวเข่งๆเก่าดอกเนาะแม่เนาะ
ถูกแล้ว
คันถือแล้วก็จะลืมเอิ้นใช้ผมมาอีกจะเกี่ยวเนี่ยนะ
โอ้
เดี๋ยวอย่าง ผู้ใดปรบมือนำๆให้ถือสุงวดสุงวดสุวิกสุวิก
เออ
ผู้ใดปบที่หักท่าห่างห่างไก่ถือซึ่งห่างละเลยก็ได้
อยากให้แต่เพิ่นเอิ้นมาอีกมันเป็นตะไลมาอยู่บ่ล่ะมันสิได้มาบ่ล่ะสิไปสิไปไสบุ จื้อไว้เด้อพี่น้องมาเที่ยวรุ่นสิมันสิโคกบ่อยู่ทั้งวง
ว่าจะจังสั้น พี่กายก็ว่าจังซี่ล่ะพี่กายเนี่ยอาจารย์สายยศก็เว่า
โอ้ย
เบิ่งเด้อพี่น้องมาพี่นาจะครบชุดบอทีมนี่ว่าซั่นเว่าบ่ได้ก็ตาแม่นมึงเลยผมเนี่ยผมจอยกูมูเนาะคุณว่าผมจะตายไว้ที่เลยบ่ได้ใช้ของภาคมือกองนี่ไปก่อนพี่กาย ไปแล้วบ่ได้เมื่อกี้กองเดินเก่งนี่ไปแล้วก่อน
ปีนี้มาไม่ครบเลยนะ ปีหน้า ปีหน้าเป็นไง
พี่นาจะเป็นไผนะหมอลำกำบแขนเนี่ยฮะ
ปีหน้าก็ขอให้ครบเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าข่อยบ่ฟ้าวปานใดเด้อล่ะ ก็กับบ่หามือหาเว้นก็หายากยากเพื่อที่สิหาง่ายอยู่ดอกคุณ ก็เพิ่นสิฟ้าวเพิ่นสิขันกรีดยาง ทั้งกรีดยางทั้งเป่าแค้นกูละเมื่อยอยู่นะเมื่อยเมื่อยก็ไปทำแม่ข่อยว่า จังบ่ได้เฮ็ดก็ว่า
อาเสียยังบาดนี้ โอ้คือหลายคือหลายตำแหน่งแต่ว่าหมอเที่ยวนี้
โอ้ย อันนี้ก็งามเนาะนี่ อันข่อยมัดไว้กกโพนะไปดึงเอา โอ้ข่อยว่า คนจะได้จังบ่อยากซื้อทางเท พี่น้องเอ๋ย ไปให้เด้นอสาวาสาวท้องเป็นเท่าจะจุงแขนมาเบิง บาดว่ามาหอดแล้วมันหลุดเท่าอีหลี ใครก็ตายอยู่เท่าก็ได้เนาะ
โอ้เท่าอีหลีตัวสั่น
เออ เอาไปแย่งเวียนไปแย่งเวียนอยู่บางบางอะไร
โอ้ย หมอหมอโอ้ย บ่เท่าแต่เราผมก็เท่า
แย่งแวนเบิ่งเจ้าของเอากูเฒ่ากูบอกว่าเนี่ยตัวนี้ก็ว่า พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าพักกาดน้อยกินกับลาปลาดุก สาวท้องเป็นสั่งมาอุกไหลดีลืมเอาผู้ใส่ตามา นี่ ลำคอได้บัดบ่ยอมซื้อได้ขอลูกเดียว ยามนี้บ่ได้ซื้อดอกงานกฐินนี่จะเป็นลายคักมากับผู้ ลงงานไปขนให้ว่าจันทุละแซงสองแซงจะบ่มีบนไหว
จนบ่จนบ่ทนเขียวเนาะ
อ่ะ เอา ก็เรื่องของเกินเนาะก็เรื่องของล่ำเนาะ โอละดอ เอาละละวาสาธุสาธุละสาธุละกุกูจันโทโกนาคามโนกัจจโปโคตโม อาริยเมตโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง ปุรตะนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณเกี่ยวตามประการคุณบิดามารดอนคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังให้ผู้ข้ารับมวล ในคืน นี้ ขอบคุณเด้อลูกหลาน หลานแล้ววะ ยาแล้ววะ วัดถูกกูได้เป็นยาครับเด้อบัดวะ โอ้ ละโน นวลนวล เอ้ย แม่นว่าคุณได้ขันธาทูเดอข้าที่ย่อมือนอบย่อมือนอบทูที่ก่อนกวยเก่าสาวอีนางหนักดอกที่ย่อขึ้นใจหัวคุณพระพุทธที่ย่อขึ้นใจเสียนคุณพระธรรมที่ย่อขึ้นใจเก่าคุณพระสังฆเจ้ามาเขารวมบางผู้อาตั้งโอว่าเบิกคืนผู้ก็ยืนดึงฝ่าที่คอยแนมนำปองกับนั่นเด้อกับเธอสนดีเจ้าผู้เนื้อหัวพ่อแม่ขอให้มาซอยปองปองเข้าสู่ทางคุณนาคน้ำใจแผ่นธรณีคุณนาคน้ำใจแผ่นธรณีขอให้นำมาปลุกซอยปองนำปองบัดนั่นเด้อบาดนักโยนางโยน นางย้อนผู้ใหญ่ให้ก่อนให้แตกปืนให้มันดังเบิ่นเบิ่นให้คนยองตัวแดนคงจีบแค้นให้มาซอยมาสู้ให้มาดูว่าเนี่ยปัญหาลำหรือปอนก่อนลำข่าให้ได้ที่มาประนำแจงก่อนลำข่าให้ได้ที่มาประนำแจงบอกยกเข่งยกขายออกแจงมามาปานเจียวหน่อยมานี้ในเมื่อนี่ให้ลำมวนเกินเขาได้เมื่อนี่ให้ลำมวนเกินเขาเป็นบักได้ที่มาเทียมอยากให้มันลำใดคุณทั้งหลายให้มาปกมาป่องตะคุณอออกปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ขาตนเจ้าให้ลำเยี่ยงตาผู้เด้อผู้ขาลำตะระแจ้งเสียงตองเสียงไทยว่าอันใดบ่มีขายขาดลงปืนบันหมอนั่นโนหมอนั่นโนหมอผู้ใดมาลำสู่ ลำสู่ให้ยืนไต่เจเดให้คนเฮตึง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 ให้คนเฮตึงตึงท้องแก่นน้องเก่งหลาย หยุด